วันนี้โปรจิ๊บนำเทคนิคท่านวดหน้าเดนน้ำเหลืองขับของเสียมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ วิธีหรือเทคนิคการนวดหน้าก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องขับของเสียออกจากใบหน้าของเรานะคะ เพราะบนผิวหน้าของเรามีต่อมน้ำเหลือง มีไขมันที่สะสมอยู่บริเวณใบหน้าทั่วทั้งใบหน้า การนวดรูปไล่เดนน้ำเหลืองเดนของเสียออกจากใบหน้าเราจะทำให้หน้าเรายุบบวม ตึงกระชับขึ้น และเราใช้ศาสตร์เทคนิคการนวดหน้ายกกระชับนะคะ สำหรับคนที่อยากจะเรียนนวดหน้า เพื่อสร้างรายรับ และก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเอง สามารถสร้างรายรับได้จริง โปรจิ๊บสอนนวดหน้า ยินดีต้อนรับ ยินดีสอนทุกท่าน เป็นศาสตร์นวดยกกระชับเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก สอนแบบละเอียด แบบจับมือทำนะคะ เป็น private coaching สอนตัวต่อตัวค่ะ ใช้เทคนิคการนวดหน้า นวดศีรษะ กระตุ้นให้เลือดลมหมุนเวียนและใบหน้าเรียวกระชับด้วยศาสตร์นี้ค่ะ